หมู่บ้านที่อยู่บนดอยบนเขาห่างไกลความเจริญในสมัยก่อนยังเป็นหมู่บ้านเล็กๆบนดอยภูคาการเดินทางสัญจรไปมาในสมัยนั้นยังเป็นไปด้วยความยากลำบากแต่ก็ยังมีอีกหมู่บ้านที่แม้ว่าจะอยู่ใกล้กันมากที่สุดห่างกันราวๆสักเจ็ดกิโลเมตรเห็นจะได้สองหมู่บ้านนั้นจึงเป็นหมู่บ้านที่ไปมากันได้สะดวกมากที่สุดเมื่อวันเวลาผ่านไปหลายสิบปีทั้งสองหมู่บ้านก็กลายเป็นเรื่องเกี่ยวข้องเป็นญาติเป็นดองเป็นเขยเป็นสะใภ้กันหลายครอบครัวและสืบทอดต่อๆกันมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานหลายรุ่นชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านมีความผูกพันกันฉันพี่ฉันน้องเรื่อยมา แต่สำหรับเรื่องที่ไม่ลงรอยทะเลาะเบาะแว้งกันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เกิดขึ้นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นที่ไหนแต่เมื่อเวลาผ่านไปเติบโตมีครอบมีครัวก็เลิกลากันไปในที่สุดกลายเป็นคนทำมาหากินกันไป หรือภายหลังก็กลายเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายกันไปในที่สุดเพราะต่างก็รู้ใส่รู้พุงกันหมดแล้วเรื่องนิสัยใจคอของแต่ละฝ่าย แต่ก็ยังมีบ้างบางคนที่แม้แต่เวลาหรือเรื่องอะไรที่ผ่านมาก็ไม่มีทางที่จะเลิกลาอภัยให้แก่กันได้กลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานที่เสี่ยมสอนมาด้วยกันทั้งสองฝ่ายโดยที่รุ่นหลังๆบางทีก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเสียโดยซ้ำแต่ด้วยความที่ยึดมั่นในศักดิ์ศรีของครอบครัวของตนเองก็เลยทำให้มีเรื่องมีราวกันไม่หยุดไม่หย่อนอย่างเช่นตาสุกกับตาชาญที่ทั้งสองนั้นอยู่คนละหมู่บ้าน และเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มรุ่นกระทงเที่ยวเตร่สำมะเลเทเมามาด้วยกันทั้งคู่ไม่แพ้กันแม้กระทั่งมีเรื่องมีราวเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงที่แย่งกันไปจีบสาวงามคนเดียวกันด้วยกันทั้งคู่และสาวงามนางนั้นก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับตาชาญก็เลยรู้ใส่รู้พุงกันมาตั้งแต่เด็กว่านิสัยใจคอนั้นเป็นยังไงสาวนางนั้นก็เลยไม่ค่อยชอบพอตาชาญมากเท่าไหร่กลายเป็นสร้างความแค้นเคืองใจให้กับตาชาญมาจนถึงอายุป่านนี้และยิ่งไปกว่านั้นก็คือทั้งสองไม่ถูกกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อโน่นแล้วก็เลยยิ่งตอกย้ำความบาดหมางกันหนักเข้าไปอีกทั้งที่ต่างก็ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุที่รุ่นปู่รุ่นพ่อนั้นแค้นเคืองกันมาจะด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบแต่ว่าความบาดหมางของทั้งคู่นั้นตาสุกแกได้ลืมเลือนไปนานมากแล้วตั้งแต่เริ่มมีครอบครัวมีลูกมีหลานทำมาหากิน ส่วนตาชาญกลับจำฝังใจไม่เคยลืมเลือน อาจจะเป็นเพราะว่าการที่แกไม่มีครอบครัวเหมือนกับคนอื่นๆยิ่งอายุแกเฒ่ามากขึ้นก็ยิ่งตอกย้ำเรื่องเก่าๆให้จำฝังใจ และมันผุดขึ้นมาคอยตอกย้ำ ในความคิดอยู่ตลอดเวลาก็เลยจมอยู่แต่กับเรื่องในอดีตทั้งสองคนนั้นมีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์เหมือนกันทั้งคู่ซึ่งก็เหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไปทั้งสองหมู่บ้านที่ต่างก็สืบทอดต่อๆกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อเช่นเดียวกันแต่สุขแกไม่ค่อยมีความชำนาญในเรื่องวิชาอาคมมากนักแต่ก็พอรู้พิธีกรรมต่างๆที่พรานทั่วไปต่างก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำและเรียนรู้มาเป็นอย่างดีส่วนใหญ่เมื่อเข้าไปในผืนป่าก็จะคอยหลีกเลี่ยงให้ตัวเองนั้นหลอดพ้นจากภัยอันตรายและอาถรรพ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีด้วยความไม่ประมาทส่วนตาชาญนั้นแกสืบทอดวิชาอาคมต่างๆมาจากพ่อและปู่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆที่ก็สั่งสอนต่อๆกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวดมันเป็นวิชาประจำตระกูลก็ว่าได้บวกกับวิชาอาคมที่ไปร่ำเรียนเพิ่มเติมมาอีกส่วนหนึ่งหลังจากที่หลบลี้หนีหน้าไปจากหมู่บ้านเกือบสามปีเมื่อช่วงที่อกหักเสียใจจากสาวงามผู้นั้นที่ภายหลังก็ตกไปเป็นเมียของตาสุขนั่นเองพอย้อนกลับมาอยู่ที่หมู่บ้านก็มักจะเข้าไปหมกตัวอยู่แต่ในป่าเสียเป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะออกมาหรือออกมาก็อยู่ไม่เกิน สามสี่ วันก็ร้อนรนเบื่อหน่ายจนต้องหนีเข้าป่าไปอีกจะชอบใช้ชีวิตอยู่เสียในป่ามากกว่าอยู่ในหมู่บ้านเป็นแบบนั้นเรื่อยมา ชีวิตส่วนตัวไม่ค่อยจะมีใครสนใจอะไรใครมากนักและเรื่องของการเข้าออกป่าก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของหมู่บ้านทั่วๆไปที่อยู่ตามป่าตามดอย และนั่นมันก็ทำให้ตาชาญเมื่อเข้าไปอยู่ในป่าแกก็มีเวลามากโขที่จะฝึกทบทวนวิชาอาคมให้มากขึ้นเพราะแกไม่ได้มีภาระครอบครัวเหมือนกับคนอื่นๆมีเวลาเหลือเฟือไม่มีแม้แต่ผู้ที่จะสืบทอดวิชาอาคมพวกนั้น ก็เลยอยากจะลองวิชาหลายๆอย่างที่ร่ำเรียนมาด้วย หากว่ามีโอกาสในใจก็คิดจะแก้แค้นตาสุขอยู่ไม่หาย คงจะได้มีสักวันที่จะได้ทำตามที่คิดเอาไว้แต่เวลาที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้ทำแบบนั้นสักที หรือบางครั้งพอนึกขึ้นมาได้ว่าจะทำพอวันรุ่งขึ้นก็กลับลืมเลือนไปเสียเฉยๆ และมันก็เป็นแบบนั้นเรื่อยมาจะด้วยความที่มีอายุมากขึ้น เริ่มเลอะเลอะเลือนเลือน ไปบ้างก็อาจจะเป็นได้เรื่องวิชาอาคมที่ตนเองนั้นมีสามารถที่จะทำร้ายตาสุขได้อย่างสบายการเข้าไปในผืนป่าในช่วงหลังๆของตาชาญเริ่มจะห่างหายจากการที่จะกลับเข้ามาในหมู่บ้านแต่ก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครคอยสังเกตเพราะชาวบ้านส่วนใหญ่ต่างก็มุ่งเน้นแต่เรื่องทำมาหากินของตนเองเท่านั้น ครั้งนั้นแกเข้าไปอยู่ในป่าเกือบครึ่งเดือนกว่าจะกลับออกมา ขากลับก็เดินสวนกับชาวบ้านที่เดินเข้าไปหาของป่าจนต้องผงะเพราะว่ากลิ่นสาบสางที่เหม็นออกมาจากร่างของตาชาญอย่างรุนแรงราวกับว่าตาชาญนั้นไม่ได้อาบน้ำอาบท่ามาเป็นแรมเดือนเป็นที่แปลกใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากรวมทั้งพรานในหมู่บ้านที่เข้าไปล่าสัตว์อีกหลายคนที่พบเห็นและเจอกับตาชาญในช่วงหลังๆและก็มักจะเข้าไปพบเจอกับซากสัตว์ป่า ที่เหมือนกับว่าถูกสัตว์ป่านั้นกัดฉีกกินเนื้อหนังนอนตายอยู่ในหลายๆพื้นที่ทั้งที่ก็ไม่เคยมีใครพบเจอเรื่องประเภทนั้นมาก่อนโดยเฉพาะร่องรอยที่เกิดจากสัตว์ที่ตายพวกนั้นน่าจะเป็นเสือด้วยเพราะว่าเสือไม่มีใครพบเห็นว่ามันออกมาเพ่นพ่านหากินอยู่บริเวณใกล้กับหมู่บ้านนานมากแล้วจนเมื่อเวลาผ่านไปก็ไม่มีใครสังเกตเห็นว่าตาชาญไม่ได้กลับมาที่หมู่บ้านอีกเลยชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับเรือนของแก ที่พอจะรู้บ้างก็ไม่มีใครรู้ว่าแกหายไปไหน และซากสัตว์ป่าที่กระจายอยู่ตามผืนป่าทั่วๆไปก็ถูกพบเจออยู่บ่อยครั้ง จนชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าต้องระวังตัวกันมากขึ้นและสุดท้ายมันก็เกิดเรื่องร้ายๆขึ้นมาจนได้มีชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าถูกฆ่าตายเนื้อหนังถูกกัดฉีกหายไปหลายส่วนเป็นชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านของตาสุขพลานที่เข้าไปล่าสัตว์ พบว่าร่างนั้นถูกลากหายไปจากจุดเดิมที่มีกองเลือดอยู่เข้าไปในแนวป่าเกือบสองร้อยเมตรข่าวว่ามีชาวบ้านตายมันแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วทำให้ชาวบ้านที่เป็นพรานทั้งสองหมู่บ้านต้องช่วยกันออกตามล่ามันอย่างหนักเพราะสภาพศพที่เห็นต่างก็ลงความเห็นกันว่ามันเป็นฝีมือของเสือเป็นแน่ไม่มีทางที่จะเป็นอย่างอื่นไปได้จากร่องรอยของสัตว์ป่าที่กระจายอยู่ทั่วไปและชาวบ้านที่ตายคาดว่าเสือมันจะต้องหลบซ่อนตัวอยู่ไม่ไกลมากนักแม้จะไม่มีใครเคยพบเห็นมันมาก่อนพรานหลายคนกระจายกันออกไปในหลายพื้นที่ในผืนป่าแยกย้ายกันมัดห้างอยู่ในส่วนต่างๆตามที่ตนเองนั้นถนัดดักซุ่มรออยู่หลายคืนก็ไม่พบเห็นร่องรอยอะไรทั้งสิ้น นับว่าเสือตัวนั้นมันฉลาดไม่ใช่น้อยที่ไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ให้เห็นเลย ตาสุกแกก็ร่วมไปกับกลุ่มของชาวบ้านที่เป็นพรานออกตามล่าเสือนั่นด้วยส่วนตาชาญนั้นก็ยังมีพรานที่เข้าไปดักซุ่มรอเสือเจอแกเดินไปมาอยู่ในป่าต่างก็คิดกันว่าตาชาญก็คงจะมาตามล่าเสือเช่นเดียวกัน เพราะว่าพรานหลายคนที่มีฝีมือดีๆต่างก็แยกย้ายกันออกไปตามล่าตามลำพังโดยตัวคนเดียวหลายคนก็เลยไม่มีใครจะสนใจมุ่งเป้าไปที่จะล่าเสือเพียงเท่านั้นจนผ่านไปหลายวันหลายคืนตกค่ำมืดก็ค้างแรมพักนอนกินอยู่แต่บนนั่งห้างเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ก็ไม่มีวี่แววว่าเสือมันจะออกมาให้เห็นสุดท้ายก็เลยใช้วิธีสับเปลี่ยนกันกลับไปพักผ่อนที่หมู่บ้าน ตาสุกแกเข้าไปอยู่ในป่ากับเพื่อนพรานรุ่นเดียวกันอีกคนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับแกนั่นเองเมื่อไม่มีใครพบเจอร่องรอยของเสือก็เลยไม่มีใครคิดว่ามันจะมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นเพราะต่างก็เป็นพรานที่มีฝีมือดีด้วยกันทั้งนั้นช่วงบ่ายของวันรุ่งขึ้นขณะที่ตาสุกกับเพื่อนพรานอีกคนกำลังมองหาที่มัดห้างกันอยู่ จู่ๆก็ไปเจอกับซากกวางป่าที่เพิ่งจะตายและถูกกัดกินไปสดๆร้อนๆน่าจะเป็นช่วงก่อนเที่ยงเพราะดูจากรอยเลือดยังไม่ทันจะแห้งดีทั้งสองก็เลยรีบมองหาต้นไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างจนเสร็จเรียบร้อยอยู่ไม่ไกลกับซากกวางป่าตัวนั้นคาดว่าเสือมันจะต้องย้อนกลับมากินเหยื่อของมันอีกแน่ตามประสบการณ์ที่เรียนรู้มานั่งซุ่มรอกันอยู่บนนั่งห้างจนฟ้าสางของวันรุ่งขึ้นก็ยังไม่มีวี่แววว่ามันจะย้อนกลับมาเหมือนอย่างที่คิดเอาไว้ แต่ยังไงเสียมันก็จะต้องย้อนกลับมาตามสัญชาตญาณของสัตว์ป่าเป็นแน่ ก็เลยไม่ยอมลงจากนั่งห้างผลัดเปลี่ยนกันนั่งเฝ้าอยู่แบบนั้นจนบ่ายของวันรุ่งขึ้น ตาสุกแกก็เคลิ้มๆจนพลานอีกคนสะกิดปลุกขึ้นมาเมื่อเห็นร่างของตาชาญเดินดิ่งเข้ามาที่ซากกวางที่ตายนั่นทั้งตาชาญตาสุกและพลานอีกคนที่มากับตาสุกต่างก็คุ้นเคยรู้จักกันมาก่อนแม้ว่าจะไม่เจอกันมานานมากแล้วแต่ก็ยังพอจะจำเค้าโครงรูปร่างหน้าตาของตาชาญได้ที่เดินเข้ามาคว้ามับเข้าที่ซากกวางแล้วก็ลากออกไป ตาสุกกับพลานอีกคนก็ร้องออกมาพร้อมกันว่าไอ้ชาญนั่นเองจะลากเอากวางนั่นไปไหน ทำให้ตาชาญหันขวับไปมองเสียงที่ได้ยินเมื่อครู่และแงนขึ้นไปเห็นตาสุกกับเพื่อนพลานอีกคนอยู่บนนั่งห้างไม่ไกลจากซากกวางป่าตัวนั้นมากนัก ปากก็อุทานออกมาทันทีว่าไอ้สุกละมือออกจากซากกวางเดินดิ่งตรงมาที่ต้นไม้ที่พลานทั้งสองนั่งห้างอยู่บนนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงรีบปีนขึ้นมาบนนั่งห้างทันทีสายตาและใบหน้าของตาชาญแสดงอาการดุร้ายซึ่งดูยังไงก็ไม่ใช่กิริยาท่าทางของคนเป็นแน่ที่แม้จะรู้ว่าแค้นเคืองกันมาก่อนแต่ตาชาญก็ไม่น่าจะแสดงอาการมากขนาดนั้นทั้งสองปล่อยให้ตาชาญปีนขึ้นมาจนมือและใบหน้าโผล่ขึ้นมาถึงบนนั่งห้างต่างก็ต้องพากันตกตะลึงเพราะว่าดวงตาของตาชาญนั้นมันเป็นดวงตาที่มีสีเหลืองอำพันซึ่งเป็นดวงตาของเสือที่เคยพบเห็นกันมาก่อน ยังไม่ทันที่จะได้ทำอะไรมือของตาชาญก็คว้ามับเข้าที่ขาของตาสุกพยายามจะดึงกระชากเอาร่างของตาสุกลงไปด้านล่างแต่พลานอีกคนก็หันปลายกระบอกปืนซัดเปี้ยงเข้าด้วยปืนลูกซองยาวในมือของตัวเองกระสุนพุ่งเข้าเจาะกลางแสกหน้าของตาชาญจนหงายหลังผึ่งด้วยระยะเผาขนละมือจากขาของตาสุกหล่นตุบลงไปที่พื้นด้านล่างพอรู้ว่าอะไรเป็นอะไรตาสุกก็คว้าปืนของตนเองยิงตามลงไปอีกหลายนัดจนร่างของตาชาญนั้นกระเด็นหงายท้องหงายไส้ไปมาโดยฤทธิ์และแรงของกระสุนปืนแต่ทว่ากระสุนปืนทั้งหมดมันกลับไม่ได้ระคายผิวของตาชาญเลยแม้แต่น้อยแต่มันกลับทำให้ตาชาญนั้นรู้สึกโกรธโมโหเป็นอย่างมาก จู่ๆร่างก็กลับกลายเป็นเสือลายพาดกรไปต่อหน้าต่อตาของพรานทั้งสองซึ่งก็ไม่ค่อยเป็นที่แปลกใจมากนักเพราะพรานทั้งสองรู้เรื่องเสือสมิงมามากพอสมควรเพียงแต่ไม่คิดว่าจะมาเจอกับคนที่เคยรู้จักมาก่อนกลายเป็นเสือสมิงก็เท่านั้นทั้งสองก็เลยลองถมน้ำลายลงไปที่ปลายปืนก่อนเผื่อว่ามันอาจจะล้างอาคมของตาชาญได้บ้างแล้วก็หันปลายกระบอกปืนสับไกโป่งกระสุนพุ่งเข้าปะทะล่างของเสือสมิงที่อยู่ด้านล่างแต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรเหมือนอย่างเช่นเคยตาสุกก็เลยคว้าเอาตะกรุดที่มัดเอาไว้ที่เอวเอามาพันไว้ที่ปลายกระบอกปืนของตนเองบริกรรมท่องนะโมสามจบนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถืออยู่หลายท่านแล้วก็หันปลายกระบอกปืนลงไปด้านล่างสับไกโป้งทันทีไม่ต้องรีรออะไรอีกแล้วเพราะดูท่าว่าเสือสมิงตาชาญนั่นกำลังจะปีนขึ้นมาอีกครั้งกระสุนปืนที่พุ่งผ่านลำกล้องที่ถูกพันรอบด้วยตะกรุดโทนพุ่งเข้าเจาะกลางแสกหน้าของเสือสมิงตาชาญอีกครั้งที่มันกำลังจะปีนขึ้นมาจนหงายท้องหล่นลงไปที่พื้นเสียงดังตบอีกครั้งทว่าครั้งนี้มันได้ผลกระสุนฝังเข้าไปที่กลางหัวของมัน เห็นมันลุกพรวดพลาดกระโจนหัวทิ่มปักลงไปที่พื้นไปมาไม่เป็นท่าและทำท่าว่าจะกระโจนหนีตาสุกก็เลยรีบยัดกระสุนปืนใส่เข้าไปในลำกล้องอีกนัด แล้วก็สับไกโป้งลงไปแบบไม่รีรอกระสุนพุ่งเข้าเจาะที่กลางหัวมันอีกนัดจนสุดท้ายร่างของมันก็ฟุบแน่นิ่งลงไปกับพื้น ขาดใจตายทันที ก่อนที่จะจู่ร่างของมันจะกลับกลายมาเป็นร่างของตาชาญเพียงแค่ครึ่งท่อนเท่านั้นก็คือท่อนบนเป็นคนส่วนท่อนล่างยังเป็นเสืออยู่เสียงปืนที่ดังขึ้นทำให้พรานที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันพากันแห่เข้ามาดูเหตุการณ์ว่าอาจจะมีใครพบเจอกับเสือเข้าแล้วและสามารถที่จะฆ่ามันได้ เมื่อมาพบเจอกับเหตุการณ์ที่เห็นต่างก็พากันตกตะลึงเพราะไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าเสือที่ฆ่าสัตว์ป่าตายไปมากมายและชาวบ้านอีกคนจะกลายไปเป็นตาชาญนั่นเองที่กลายเป็นเสือสมิงหลังจากที่ตาชาญถูกฆ่าตายก็ไม่มีเรื่องราวร้ายๆอะไรเกิดขึ้นมาในหมู่บ้านสองหมู่บ้านนั่นอีกเลยชาวบ้านจึงได้อยู่กันอย่างสงบสุขเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันที่ความเจริญเริ่มคืบคลานเข้าไปมากแล้วจนการสัญจรไปมาเริ่มสะดวกมากขึ้นดอยแห่งนั้นก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปในที่สุดด้วยความสวยงามของธรรมชาติที่ยังหลงเหลืออยู่มากมายด้วยการรักษาของชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านที่อยู่บนดอยแห่งนั้น